ครับไอ้
บอกแล้วว่าแต่มันถือกินอาหารมันมาโลดจังวะ
เอ้า บุ้ยคือมาหลายเลยครับไอ้ครับ ปาดพี่น้องครับบ่เห็นกับตากับบ่เสือเลยครับพี่น้องครับ
นี่นะ
อุ้ยเขาเลี้ยงบ่อดินนี่คือพ่อแม่พันธุ์มันบ่ครับไอ้
แม่นครับผม
อู้คือมาหลายกระดอกกระเดียนะครับ
เตรียมไว้เนาะสำหรับขยายพันธุ์ปีหน้า
ประมาณเท่าไหร่ครับไอ้นี่
นี่ประมาณพันสองพันตัวอยู่แล้วครับ
ปาดบักใหญ่ก็มีบักน้อยก็มีนะครับ หลายใส่หลายโตแห้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ผมจะลากให้บ่าวสลามไปต้มกินแรงอยู่เด้นี่
ว้ายอู้ยินดีแห้งครับ
เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมอะ
เอ้าทำมือนี้สิลากที่พี่น้องในเบื้องน้ำเนาะครับเนาะ โอ้ต้องเร็วเนาะครับไอ้เนาะ
นี่อันปลากดมันไว้ <laughs> น้ำเลือกความ
โอ้ยเบิ่งเด้อครับพี่น้องสดๆบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
เออตัวใหญ่ก็มี
อุ้ย โอ้บ่เห็นกับตาบ่เสือเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นกับตาบ่เสือครับดอกนี่
บอกแล้วเห็นบ่เงียบๆเลยนี่ปลาเพียบเลย
โอ้ยปลานิ่นก็มีตัวครับไอ้นี่
แม่นครับมันหลากหลาย
บรรยากาศสดๆโอ้โหปลากดเหลืองครับพี่น้องปาด โอ
เดี๋ยวเด้อ้
ย
มีตัวหน่อยตัวใหญ่ปลาปนกัน
ครับ
นี่เนาะโอ้ย
อุ้ย
การแยกเพศครับ
ตัวนี้ตัวผู้หรือเมียครับไอ้ มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศดีๆนะครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเลี้ยงปลากดบ่อดินเด้อครับพี่น้องครับอ่าที่เป็นเป็นเป็นมาจังใด บ่าวสลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับไอ้วุฒิชัยนะครับฟาร์มนะครับอ่าครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตัวนี้คือบ่อ
บ่อแม่พันธุ์ครับบ่อแม่พันธุ์ปลากดเหลืองนะครับ
ปลากด โอ้ย
เดี๋ยวเห็นเงียบๆนี่นี่ บ่าวสลามคิดว่ามันมีตัวปลาอยู่บ่
กะจังว่าดีครับมันคือบ่บงบ่บ่อน
เออเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ
อืมนิ่งๆเนาะครับเนาะ
แม่นอักดีคือหยังได้ปลากดนี่
โอ้ เป็นพ่อแม่พันธุ์เลยบ่ครับไอ้นี่
ติดหนทางเลยนี่ <laughs> ธรรมดานี่บ่ยั่งนี่
แม่นวะ
<laughs> อันนี้มันอยู่ <laughs> คันบ่เอาอาหารล่อนี่บ่เห็นตัวมันเบิ่งเด้อผมสิวานให้เบิ่ง
ครับ เอา รอเบิ่งครับ ห้วย อู้ เอามันบ่ย่านคนนี่ครับไอ้
บอกแล้วว่าแต่มันถือกินอาหารมันมาโลดจังวะ
เอา บุ้ยคือมาหลายเลยครับไอ้ครับ ปาดพี่น้องครับบ่เห็นกับตากับบ่เสือเลยครับพี่น้องครับ
นี่นะ
อุ้ยเขาเลี้ยงบ่อดินนี่คือพ่อแม่พันธุ์มันบ่ครับไอ้
แม่นครับผม
อู้คือมาหลายกระดอกกระเดียนะครับ
เตรียมไว้เนาะสำหรับขยายพันธุ์ปีหน้า
ประมาณเท่าไหร่ครับไอ้นี่
นี่ประมาณพันสองพันตัวอยู่แล้วครับ
ปาดบักใหญ่ก็มีบักน้อยก็มีนะครับ หลายใส่หลายโตแห้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ผมจะลากให้บ่าวสลามไปต้มกินแรงอยู่เด้นี่
ว้ายอู้ยินดีแห้งครับ
เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมอะ
เอ้าทำมือนี้สิลากที่พี่น้องในเบื้องน้ำเนาะครับเนาะ
ทำการ
ปาดพี่น้องครับ
เช็คเพศให้เบิ่งพร้อมว่ามันเป็นจังไดตัวผู้ตัวเมียมันต่างกันแนวใด
อืมเป็นปลากดเหลืองบ่ครับไอ้
แม่นครับผม
อู้ปลากดเหลือง
เอาเอาให้มันทันนะเฮา
ของแท้ โอ้ต้องเร็วเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นปลากดมันไว <laughs> น้ำเลือกความ
โอ้ยเบิ่งเด้อครับพี่น้องสดๆบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
เออตัวใหญ่ก็มี
อุ้ย โอ้บ่เห็นกับตาบ่เชื่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นกับตาบ่เชื่อครับดอกนี่
บอกแล้วเห็นบ่เงียบๆเลยนี่ปลาเพียบเลย
โอ้ยปลานิ่นก็มีตัวครับอ้ายนี่
แม่นครับมันหลากหลาย โอ้ปลาตะเพียนก็มี
โอ้โหเลี้ยงบ่อดินครับโดนปานใดครับอ้ายเฮาเลี้ยงได้ใหญ่ซ้ำนี่
อันนี้ปีเป็นปีเหรอครับ
โอ้เป็นปีเลยเนาะครับ
ครับเพราะว่าไข่มันจะสมบูรณ์เนาะปีหนึ่ง
อ๋อที่จริงทำเฮาสิเลี้ยงกินนี่ก็บ่ต้องถึงปีก็ได้
แม่นหาหกเดือนก็ได้กินแล้ว
โอ้
แล้วแต่ผู้ใดสิกินตัวน้อยตัวใหญ่หัวปลานิ่นก็ติดมาเลย เดี๋ยว
อู้คัก
ใส่ถุง ต้องใส่ถุง
คักแห้งครับพี่น้องคักแห้ง
สิได้ใส่ถุงมือนี่
บรรยากาศสดๆโอ้โหปลากดเหลืองครับพี่น้อง ปาด โอ
เดี๋ยวเด้อ้
ย
นี่ตัวน้อยตัวใหญ่ปลาปนกัน
ครับ
นี่เนาะโอ้ย
อุ้ย
การแยกเพศครับ
ตัวนี้ตัวผู้หรือเมียครับไอ้
ตัวผู้ครับเบิ่งจากนี่เนาะเขาเอื่น
เขาเอิ้น
<laughs> เอาไว้เอาเพศ
อ๋อ
<laughs> ครับติงเพศครับติงเพศอ๋อ
ติงเพศจะมีตรงนี้บ่ครับแหลมๆนี่บ่ครับไอ้
แมน แมนครับสำหรับตัวผู้ บายตัวเมียเนาะ เดี๋ยวหาตัวเมียกัน ตัวหัน เดี๋ยวเด้อมันหลากหลายฝา
โอ้
ปลานิ่นก็มี
ย บุญเพิ่นโยนถิ่ม
นี่ นี่ นี่ปลาตัวเมีย
ครับ
ตัวเมียจะเป็นนี่ละลักษณะของตัวเมียจะบ่มีติ่งเพศเลี้ยวยาว
อ๋อ
ยื่นออกมาเนาะ
ครับ โอ้แต่ว่าช่วงนี้เขาบ่ทันไข่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
มันบ่แม่นฤดูกาล
ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่
อู้ใหญ่แล้วครับอ้ายนี่
สามขีดได้อยู่ดอก
ปาด
สิให้บ่าวสลามไปต้มกิน
ปาดอุ้ยมาดีแห้งนะครับพี่น้อง
ต้มเลี้ยงเด้อนี่เด้อ
ได้การเลยครับพี่น้อง
คัดสรรให้
โอ้สวยงามแห้งครับพี่น้อง ปกติเขาเลี้ยงขายเลี้ยงกินนี่สิอยู่เท่าใดครับไอ้
ปลานิ่นอันนี้ปลานิ่นจิรดาบ่แม่นปลาหมันกับตัวใหญ่คือกันนะ
อุ้ยขายนำบ่ครับไอ้
ขายครับโลละเจ็ดสิบบาทปลานิ่นบ่แพงครับ
โอ้
คันเป็นปลาแปลงเพศ มันก็จะแพงกว่านี้อยู่
ครับ
ลูกพันธุ์มันก็มีอยู่อันนี้ก็ตัวเมียคือกัน
โอ้ โอ้ตัวเมียโอ้เบิ่งก็บ่ยากเนาะครับเนาะเท้า
แม่น
มันสิแตกต่างกันอยู่
อันนี้ตัวผู้
นี่ครับตัวผู้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นหนอกยาวๆออกมา
เป็นครับเดือยเออเป็นติงเพศนะครับเอิ้นครับ
เป็นเดือยเนาะ ติงเพจ จะสิเอิ้นจังได
ติงเพศติง
ครับ
เดี๋ยวผมสิให้ไปสองคู่นะครับแล้วแต่สิพิจารณาเด้อมื้อเลี้ยง
โอ้
<laughs> สิปล่อยทำพันธุ์ก็ได้
ครับ
<laughs> หรือสิไปประกอบอาหารก็ได้
โอ้
<laughs>
ปลากดเหลืองครับพี่น้อง
ครับปลาเศรษฐกิจกำลังฮิตครับช่วงนี้ปลากดเหลือง
ครับ ไอ้
ครับ
ไอ้ครับอ่า มันสีเหลืองหรือบ่เหลืองนี่มันขึ้นอยู่กับสีน้ำแม่นบ่ครับไอ้
แม่นครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ปลา
โอ้ย
ปลาผูเลยตัวนี้
แม่นบ่ครับ
ผูก็ใหญ่คือกันบ่แม่น เอาไปทำพันธุ์กันเด้อตัวนี้เด้อ
เอา เอาอ้ายเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ ว่า เลี้ยงปลากดนี่บ่อดินนี่มันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายส่ำใดครับอ้าย
การเลี้ยงปลากดเนาะครับปลากดนี่มันจะ
อืม
สำคัญก็คือน้ำเนาะครับ
ครับ
ปลาปลากดนี่คัน น้ำเสียเนี่ยมันจะขึ้นหัวลอยหัวตายครับมันต้องมี
โอ้
เติมเติมน้ำใหม่อยู่ตลอดนะ
ต้องมีออกซิเจนเนาะครับเนาะ
แม่นคือต้องหมุนเวียนน้ำนำ
อืม
ปลากดนี่จะบ่ บ่ บ่ทนบ่ทนต่อสภาพน้ำเสียคือปลาเข็งกับปลาปลาดุก
ครับ
พวกปลาเข็งปลาดุกนี่เขียวบ่ได้ก็อยู่ได้แต่ว่าปลากดนี่คันน้ำเขียวนี่ฟ้าวเติมน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่โลดบ่ซั้นขึ้นหัวตาย
มันจะขึ้นมาลอยหัวเหมือนเราเห็นน้ำห้วยที่น้ำช่วงมันน้ำมันลดหนาแล้ง
แม่นครับ
มันจะขึ้นมาลอยหัว
ครับค่า ดี โอ มันหน่อยเนาะค่าออกซิเจน้ละลายในน้ำมันหน่อยมันก็
โอ ครับ
ขึ้นหัวตายยามมื้อยามมื้อเช้า
บัดนี้ อ้ายครับถ้า ถ้าเราเลี้ยงบ่อดินนี่ ระดับน้ำควรลึกควรตื้นส่ำใดครับอ้าย
ปลากดนี่เมตรห้าสิบประมาณนี้ก็ได้ครับเหมาะสมแล้วแม่นครับเมื่อกี้ลงไปก็ประมาณเมตรแปดสิบนี่ละ
เลี้ยงได้แล้ว โอ
บ่บ่อแม่พันธุ์
้ ครับ ถ้าผู้ใดมีหนองส่ำหนึ่งก็เลี้ยงได้แล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ หน้าฝนนี่บ่อึดดอกมาโลดบ่ผิดหวังวุฒิชัยฟาร์ม
โอ้ ครับ เป็นปลากินเนื้อเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องรอเบิ่งได้อครับบ่าวสลามจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับลูกปลากดเหลือง
ครับผม
นะครับราคาย่อมเยาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเราผลิตเองเนาะเราบ่เทิงปลีกและส่ง
มาตรฐาน ครับ ครับ
บ่ได้คิดราคาแพง
สบายสบายเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี่ขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจขอบคุณอ้ายครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปพอกันอีก อี พี หนึ่งครับโอ้ยหลายแห่งมื้อนี้มานี่บ่ผิดหวังเลยพี่น้องหลากหลายแห่ง
โอ้
ปลาน้ำจืดทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ